สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn ครับวันนี้วันที่ 7 เดือน 7 หรือว่าเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปางครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17:30 น.นะครับ ทางฝั่งด้านนี้นะครับ ก็มีรถจักรนะครับจอดอยู่ 3 คันด้วยกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นGEK นะครับ 4050 นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นอันตรอม 4227 นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพระเอกของสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ดาวินพอร์ตหมายเลข 540 นะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณ 17:35 น.นะครับ ขบวนรถด่วนที่ 52 จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็กำลังจะ เข้าสู่สถานีนครลำปางครับ
จากเส้นขอบชานชาลาทางที่หนึ่งด้วยค่ะ อีกสักครู่ขบวนรถด่วนขบวนที่ 52 จะนำขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟนครลำปางในชานชาลาทางที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ก็เป็นรถไฟขบวนเดิมนะครับที่เคยถ่ายไปหลายๆคลิปนะครับแต่ว่า วันนี้พิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามีการพ่วง ตู้ JR West มาด้วยนะครับ ครับซึ่งโดยปกติในทุกๆวันนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ 52 นี้นะครับก็ จะพ่วงรถนั่งและนอนปรับอากาศแดวูเป็นหลักนะครับ ประมาณ 4-5 คันนะครับ แต่ว่าวันนี้มีการพ่วงรถนั่งและนอนปรับอากาศ JR West มาด้วย 3 คันด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ทำขบวนมาด้วย QSY หมายเลข 5244 นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรถบขห.นะครับหรือว่ารถ โบกี้สัมภาระมีเครื่องห้ามล้อนะครับ 2 คัน แล้วก็ถัดมาอีก 2 คันนะครับก็จะเป็นตู้นั่งและนอนปรับอากาศชั้น 2 แดวูซึ่งเป็นริ้วปกติของทุกวันนะครับ แล้วก็คันที่ 3 4 5 ก็คือพระเอกของวันนี้ครับ รถนั่งและนอนปรับอากาศ JR West นะครับสีขาวคาดแดงนะครับ 3 คันด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้พ่วงมาในฐานะเป็น ตู้โดยสารประจำขบวนเลยนะครับ แล้วก็ตู้ที่เหลือก็จะเป็น รถ นั่งชั้น 2 ธรรมดาแล้วก็รถนั่งชั้น 3 นะครับซึ่งเป็นริ้วปกติของทุกๆวัน นะครับซึ่งที่ผ่านมารถด่วนขบวนที่ 52 ก็เคย พ่วงรถ ตู้นอน JR West บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นในลักษณะของการรับฝากตู้ JR West ที่มากับขบวนอื่นนะครับมาจากกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ พอ ขากลับก็ฝากไปกับขบวนที่ 52 นะครับ
อีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษที่ชลาหน้าปรับอากาศขบวนที่ 7 จะนำขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟนครลำปางในชานชาลาทางที่ 2 ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้ 17:45 น.ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 7 ก็กำลังทำขบวน เข้าสู่สถานีนครลำปางครับ วันนี้ล่าช้าเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 15 นาทีครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีขุนตาลลำพูนและปลายทางสถานีเชียงใหม่ขอบคุณค่ะ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 52 ออกจากสถานีนครลำปาง ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแม่เมาะอ้างอิง สถานีต่อไป สถานีรถไฟนครลำปางในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟ สถานีบริการรถไฟแห่งประเทศไทย
ครับแล้วก็ตอนนี้ 18:04 น.นะครับ ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ 52 ออกจากสถานีนครลำปางครับ วันนี้ออกตามกำหนดเวลานะครับ ก็ สำหรับรถ ตู้นอน JR West นะครับ ครั้งล่าสุดที่เดินทางมาในเส้นทางรถไฟสายเหนืออย่างเป็นทางการก็เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นขบวนรับน้องรถไฟของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับ พอขากลับเชียงใหม่ไปกรุงเทพก็ฝากตู้นอน JR West พ่วงท้ายไปกับ รถด่วนขบวนที่ 52 เช่นกันนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถคลิกการ์ดด้านบนมุมขวานะครับ ไปรับชมกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นบันทึกความทรงจำนะครับ วันที่ 7 เดือน 7 ปี 2567 ที่สถานีนครลำปางครับ